ฝึกคิดแบบนี้ได้ดีทุกคนค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคนทําดีเรื่องราวดีๆสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือจิตอันเป็นกุศลที่ร,รู้สึกเลยว่าอุย้ยยินดีกับเขาด้วยนะสุดยอดมากเลยอนุโมทนาบุญนะอุย้ยดีจังเลยไม่ใช่เออเอาหน้าหรือเปล่าเอ้ทำไมถึงทําแบบนั้นนะเอ้ยน่าจะอันนี้นิดนึงน่าจะอันนี้นิดนึง นะคะแทนที่จะไปชมนะคะชื่นชมจากหัวใจของเราเราเองก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายนะคะเพราะพลังลบและพลังบวกมันอยู่ในหัวของเราอยู่แล้วแต่ใครสามารถที่จะสร้างพลังบวกหรือลบมากกว่ากาันถ้าวันนี้คุณนะคะเห็นเรื่องราวดีๆคุณยังคิดลบได้แน่นหมายความว่าประจุนะคะพลังงานไฟฟ้าในหัวคุณเรื่องลบๆมันมีเยอะกว่าพลังงานบวกๆลองเซิร์ชค,คลิปนิวลอนเคยออกช่อง3เป็นกฎวิทยาศาสตร์ดูจะได้เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายๆนะคะคือการที่เราจะต้องเติมนะคะ พลังความคิดด้านดีลงไปเยอะๆนะคะไม่ใช่แค่พูดค่ะแต่ต้องรู้สึกอินจนสัมผัสสะเทือนในหัวใจของเราลองฝึกดูนะคะ